ช้างก็ไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้แวะกลับมาบ้านเราอีกเลยอะค่ะส่วนหนู หนูก็เศร้าร้องไห้อยู่ประมาณ
เบอร์นี้ยังเฮี้ยอย่างต่ำสามเดือนนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะพี่เติ้ล
เฮ้ย อีหมูน้อยมึงทำใจไวขนาดนั้นนะ
คือหนูโชคดีอะค่ะหนูมีเพื่อนดีคอยให้คำปรึกษา
มึง กูว่าจริงๆแล้วอะพี่ช้างไม่ใช่เกย์หรอกเว้ย
ไอ้ห่ากูได้ยินเต็มสองรูหู
ที่เขาโกหกมึงอะเพราะเขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่บอกมึงไม่ได้ไง
โกหกว่าตัวเองเป็นเกย์นะ มึงจะบ้าเหรอ
มึงฟังกูนะ ที่แม่มึงเคยพูดก็ถูกนะเว้ย อย่าหาว่ากูด่าเลย ที่เขาบอกมึงแบบนั้นอะ เพราะว่า เพราะมึงเป็นสกอยไง
เอาไอ้สัตว์ทำไมวะกูเป็นสกอยแล้วมันทำไมวะ
มึงอย่าไปโกรธเขาเลยเขาคงไม่อยากพูดตรงๆว่าไม่ชอบสกอยอย่างมึงก็แค่นั้นแหละ
ถ้างั้นก็ไม่ยาก กูจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกเป็นสกอยแม่ง
มึงไม่เป็นสกอยแล้วมึงจะเป็นเหี้ยอะไรวะ
กูก็จะตั้งใจเรียนหนังสือไง กูอ่ะจะสอบเข้ามหาลัยที่กรุงเทพไปหาวิชาให้ได้เว้ย
แล้วนั่นมึงจะไปไหนน่ะ
จะเลิกเป็นสกอยไงแต่ก่อนอื่นอ่ะกูต้องขายมอไซค์ก่อน
อ้าวอีฮา มอไซค์กู
ที่เขาว่ากันว่าความรักเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองและก้าวไปข้างหน้า ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่เชื่อหรอกนะคะ แต่พอมาเจอกับตัวเองอ่ะหนูเลยรู้ว่า มันจริงสุดๆไปเลยพี่ต้น
มองอะไรเดี๋ยวแม่ง
หนูได้บอกลาชีวิตสกอย ตั้งใจเรียนแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพื่อเป้าหมายเดียวค่ะ นั่นคือการตามพี่ช้างไปเรียนที่กรุงเทพให้ได้ ผ่านไปสองปี จนในที่สุดในที่สุดหนูก็
หนักเหมือนกันเนาะแกไปกินบ้างไหม
โอ๊ยไม่เอาอ่ะ วันหลังอ่ะแกก็เลิกรับดิ ปฏิเสธไปบ้าง ไม่ใช่ให้ความหวังคนไปมั่วซั่ว
ให้ความหวังอะไรวะ คนเขาอุตส่าห์ให้เกรงใจเขา
นั่นไง มาอีกคนแล้ว
ก็มีแต่ไฟไฟไฟเท่านั้น